สิงห์หน้าปานจนหมดสิ้น มีหัวมุมเมืองใดบ้าง ที่ไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน มีไหมโอ
ตอนนี้ก็ครบถึงหัวมุมเมืองแล้วยังเหลือหัวเมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ถึงกำหนดตรงเวลาพี่ค่ะ
ดีนะ
ขอเดชะทรงได้โปรดปัจจุบันส่งพระราชสารจากศิลานคร เดินทางมาถึงแล้ว พบกับเจ้าของวันเกิดวันนี้ครับน้องปัจจนีน้อยลูกท่าเรือครับพี่น้อง
ฉันเองนะคะเป็นนางข้าหลวงค่ะพระองค์สุรศรีค่ะได้นำสารเนี่ยมาให้องค์นรสิงห์หน้าปาน เอ แล้วก็เดินมาหลายกิโลแล้ว เขาเขียนว่าเมืองเวียงฟ้า ก็แสดงว่าถึงแล้ว ตายแล้ว คนลือกันไว้ว่าองค์นรสิงห์หน้าปานเป็นกษัตริย์ที่ดุไม่เอาอะไรเลยโอ๊ยเดี๋ยวนี้ขี้เหนียวด้วยนะแม่ ไม่ได้แล้วเราจะเรียกคนข้างในออกมาต้อนรับเราสักหน่อย นี่ ข้างในยังมีใครอยู่ไหมออกมาต้อนรับหน่อยแล้ว
ใครเขาเดินเหยียบหางหมาปะนะเฮ้ย ร้องลั่นเลยพระองค์ท่าน
เสียงคนมาร้องเรียกอยู่
ฮะ
ออกไปดูซิว่าเป็นใคร
อาจจะเป็นราชทูตก็ได้เดี๋ยวมอมฉันออกไปต้อนรับเองพี่ค่ะ
ทำไมเมืองนี้มันช้าๆจังเนี่ย
ไหนพระเนี่ยทีนี้เสียงแว่วๆแถวนี้
โอ้ ช้าเหลือเกิน
ใช่ไหมนะ หม้อบะขายเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้บ้าของกู
เอาผมวะน่ะ
ปะโถเสียทรงหมด มันอะไร
นี่เป็นใครเนี่ย
ฉันน่ะเหรอ
ใช่
เป็นนางข้าหลวงองค์สุรศรีได้นำสารมาให้นรสิงห์หน้าปาน
อุยตายแล้วเป็นนางข้าหลวงไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
นำสารมาขึ้นทูลถวาย
ถูกต้องค่ะ
แต่ก่อนจะนำสารขึ้นทูลถวายเนี่ยต้องรู้ชื่อซะก่อนว่าชื่ออะไร
แหมไม่รู้จักเหรอ
รู้จักกูจะถามมึงทำไมล่ะ
แหม ออกจะดังจะตายชื่อหมวยไงนางเอกเรื่องราวแซ่
เป็นนางเอกเรื่องนะเลิฟเซเฮ
ใช่
เพื่อเอิญโอมตัวจริงอยู่ข้างในเข้าไปเลย
รับรางวัลก่อน
เลิกเป็นโอมแล้ว โอ้วันนี้วันเกิดด้วยนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีวันเกิดด้วย
วันเกิด
อ้าวมีสิคะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
เอาคนไหนดีคะ
ปัจจนีน้อยหรือนางเอกช่องจ๊ะทิงกาของเราครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ใครมีเค้กใครมีของขวัญจะให้ก็รีบให้ครับเพราะอาจจะไม่ได้อยู่ให้แล้ว
ค่ะ ปากเสีย
และที่นี่
เงินที่ได้ อะไรคะ
อะไรนะ
บอกว่าเงินที่ได้มาจะไม่เอาไปไหนคะเอามาทำนมค่ะ ต้องการทำนมอย่างเร็วค่ะ
กูว่ามึงไม่ต้องทำนมหรอกมึงก็ทำทั้งรูปร่างมึง
มึงมีปากเสียไม่คุยกับมึงแล้ว
อ๋อนำสารขึ้นมาทูลถวายใช่ไหม
เออ
เอางี้เชิญเข้าไปเลยดีกว่า
ไม่ว่าง
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ตุ๊กตา
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อ๋อขอบคุณอย่างสูงครับ
โอ้ย
มึงเชื่อไหมตุ๊กตายังน่ารักกว่ามึง
มึงเนี่ยปากดีแล้วกันขอบคุณมากนะคะค่ะ รับก่อน
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
โอ้ย อยากเกิดทุกวันจังเลยค่ะ
ให้เขาหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
โอ้ยมีลูกโป่งด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ หัวจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ค่ะ
ขออันเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
มาค่ะ
เอาไปเก็บเลยนะไปเก็บเลยนะ
ค่ะ
ขอเวลากันนิดหนึ่ง